สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตามภาษาชาแนลครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแยก บอนสีครับ อันนี้เป็นบอนสีเป็นบัวแดง ที่ผม ปลูกมาจริงๆก็ปลูกมานานนะปลูกตั้งแต่เป็น10 ปี 20 ปีย้อนหลังมาแล้วครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลดีนะครับนี่วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาแยกกระถางแล้วก็ มาลองใช้สูตร ที่พี่คนหนึ่งเขาให้มานะครับ อันนี้ก็คือเป็นดินธรรมดานี่แหละครับ ดินที่ผมซื้อมาถุงละ10 บาทนะครับ ที่ตลาดแล้วก็ แต่ว่าแกบอกว่ามันจะมีเคล็ดลับ อันนึงก็คือจะใช้ปุ๋ยใบมะขาม ปุ๋ยหมักใบมะขามนะครับ เป็นส่วนผสมด้วย เพราะว่า บอนสีเขาจะค่อนข้างที่จะชอบ ดินเปรี้ยว นี่อันนี้เป็นใบมะขามนะครับ เป็นปุ๋ยหมักใบมะขามจริงๆผมก็ทำไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ ว่าจะไปใช้ผสมอะไร นี่นะครับ แล้วก็ เปลือกไข่ที่ตากแห้งแล้วนะครับ แล้วก็ไปตำให้ละเอียดพร้อมกับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับอันนี้ โมโนโซเดียมกลูตาเมตเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่เนาะ ผงนัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำตามคลิปที่พี่เขาบอกนะครับ แล้วก็ รอไปดูสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ว่าจะเห็นผลแบบไหนนะครับ อันนี้จะแยกอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้มันจะมีกระถางแล้วก็ผมจะ ใส่เป็นสองสี อันนี้จะมี แบบนี้ครับที่เป็นบัวแดงแบบนี้ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นสาวน้อยปะแป้งหรือเปล่า นะครับเราจะแบ่งออกมาแบบนี้ นี่นะครับ ผมจะไม่แยกผมจะแยกแค่นี้รอให้เขาโตก่อนเดี๋ยวค่อยแยกกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ พี่เขาบอกว่าสามารถถ้าสมมติว่าเราปลูกและแยกกระถางไว้นี่ แยกปุ๊บสามารถใส่ได้เลยนะครับ ที่เขาบอกว่า บอนสีจะชอบดินที่มีรสค่อนข้างที่จะเปรี้ยวนะครับ ตอนนั้นนี้ผมยังไม่มีกระถางนะครับ กระถางผมน้อยผมได้มา ผมก็เอารวมๆกันไว้ คือด้วยความชอบส่วนตัวจริงๆชอบมานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมไม่คิดว่าเขาจะดังแล้วก็จะมีราคา พอตอนนี้เขาเริ่มดังแล้วก็มีราคามากแล้วก็หายาก คนก็แห่กันซื้อ แล้วก็โรยด้วยเปลือกไข่แล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ภาษาบ้านๆเราก็เรียกผงชูรสนั่นแหละครับ อันนี้เป็นคลิปทำตามนะครับทำตามที่พี่ๆเขาแนะนำมา ถูกผิดยังไงไม่ถูกใจยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ มีคำแนะนำดีๆก็เมนใต้คลิปได้เลยนะครับ ผิดถูกยังไงไม่ว่ากันนะครับอันนี้ผมเป็นคลิปทำตาม กระถางใบใหญ่ผมหมดแล้วผมจะเริ่มใช้ถุงแล้วนะครับ ดินที่ผมใช้นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นดินผสมพร้อมปลูกคุณภาพดีมีส่วนผสมของหน้าดินมูลสัตว์แกบดำขุยมะพร้าวน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ นี่นะครับผมก็จะมาเติมไอ้นี่หน่อยขุยมะพร้าวนิดหน่อย แล้วก็ ใบมะขามนะครับ ปุ๋ยหมักใบมะขาม เราก็จะมาแยกกระถางนี้นะครับ เป็นบัวแดงนะครับ เราจะเอาต้นนี้ลงนะครับ โรยผง รากเขาลงไปนี้เขาจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเป็นอะไรหรอกราก เรียบร้อยแล้วครับ ทีเนี้ย อันนี้เราก็เหลืออยู่นิดเดียวเราก็โรยไปนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราก็มีผสมอยู่ใน เรามีผสมอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้เราแยกไป2กระถางนะครับ เรามาดูว่าเราจะได้กี่ต้นนะครับผม นับ อันนี้เป็น1 2นะครับ3นะครับ แล้วก็4นะครับ5นะครับ6นะครับ6แล้วแล้วก็ อันนี้เป็น7นะครับ8ครับผม9ครับ10ครับผม11นะครับ12แล้วก็13ครับผม เมื่อสักครู่นี้เราแยกจาก กระถางเล็ก2กระถางนะครับแยกมาเป็นกระถาง อีกกระถางแล้วก็กระถางเป็นต้นเดี่ยวนะครับก็ได้ทั้งหมด13กระถางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกประมาณ1สัปดาห์นะครับว่าเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดต ว่า เห็นผลแล้วก็ กอจะแตกใบไหม ใบหลอดใหม่ขึ้นมาจะสวยจะแข็งแรงหรือเปล่าหรือว่าใบที่เราเลี้ยงไปเนี่ยจะมีความเติบโตมากแค่ไหนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาแล้วไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.